พระเจ้ารพีพันธ์สุริยานรากรก็เป็นหลานนะเจ้าเป็นหลานสาวของผู้วายชน ก็ขอนำประวัติและคำไว้อาลัยของผู้วายชนมาเรียนให้กับแขกทุกท่านเพื่อได้ทราบโดยสังเขป ด้านประวัติครอบครัวแม่ครูอนงค์ศิริบุตรเกิดเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2486 เป็นบุตรของคุณพ่อทองกิติศรีอดีตศึกษาธิการอำเภอสันป่าตองและคุณแม่จันสมกิติศรี มีพี่น้องร่วมบิดามารดารวม7 คน 1. พ่อครูศรีทนกิติศรีปัจจุบันถึงแก่กรรม 2. พ่อครูสุภาพกิติศรีถึงแก่กรรม 3. พ่อพิภพกิติศรีถึงแก่กรรม 4. พ่อภักดีกิติศรีถึงแก่กรรม 5. แม่ครูนงลักษณ์แสนบุญเรืองปัจจุบันเป็นข้าราชการบำนาญ 6. แม่ครูอนงค์ศิริบุตรผู้วายชน และ 7. แม่ครูจงจิตสุริยา ปัจจุบันเป็นข้าราชการบำนาญ ด้านการศึกษาของแม่มัธยมศึกษาเรียนที่โรงเรียนสตรีวัฒโนไทยพยัคฆ์จังหวัดเชียงใหม่และมัธยมวิสามัญโรงเรียนสันป่าตองวิทยาคาร ระดับการทำงาน แม่ครูอนงค์ศิริบุตรเริ่มรับราชการครูที่โรงเรียนวัดอุโบสถอำเภอสันป่าตองเมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2511 ต่อมาได้ย้ายไปที่โรงเรียนวัดบ้านดงโรงเรียนหนองหวาย โรงเรียนชุมชนอยู่ในหลวงตามลำดับ จากนั้นแม่ครูได้เข้าโครงการเกษียณก่อนกำหนดเป็นข้าราชการบำนาญจนกระทั่งเสียอบรมสั่งสอนลูกศิษย์โดยไม่ให้เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย จึงเป็นที่รักของครอบครัวและเป็นที่เคารพนับถือของลูกศิษย์ตลอดจนผู้ที่รักรู้จักและคุ้นเคย ด้านชีวิตการสมรส แม่ครูอนงค์ศิริบุตรได้สมรสกับพ่อครูอัมพรศิริบุตรมีบุตร1 คนได้แก่ว่าที่ร้อยเอกบุญยฤทธิ์ศิริบุตรก็ถึงแก่กรรม ชีวิตบั้นปลายของแม่ครูเมื่อแม่ครูอนงค์ได้ลาออกจากราชการแล้วท่านได้ใช้ชีวิตเป็นข้าราชการบำนาญอย่างปกติ จนกระทั่งเมื่อปลายปีพ.ศ. 2565 เริ่มมีอาการ กล้ามเนื้ออ่อนแรงทำให้ร่างกายอ่อนแอลงและเสียชีวิตอย่างสงบเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 สิริอายุ 80 ปี และในท้ายที่สุดนี้ด้วยอำนาจบุญกุศลที่แม่ครูอนงค์สิริ ไปแล้วเจ้า ตอนนี้เรามาร่วมส่งนะคะ สการหรือว่าสรีระของน้านงนะเจ้า แม่ครูอนงค์ ศิริบุตรนะคะ วันนี้เนาะมาส่งสการเน้อ ขอดวงวิญญาณน้านงนะคะ จงไปสู่สุคติสัมปรายภพด้วยเทอญเน้อ อายุ วัณโณ สุขัง พลังเปียล่วงเกินด้วยกายก็ดีวาจาก็ดีใจก็ดีอภัยอโหสิกรรมกันเน
กับด้วยกุศลผลบุญเนอร์นะครับอันจะเผาทุกท่านได้ทำกินบาสิพรรวมใจ้รับคุณสวัสดิ์พัฒนาสราผลกับคือมีอายุวรรณะสุขพล
อน้านงหลับสบายสบาย สู่สุคติสัมปรายภพด้วยเทอญสาธ
เพื่อได้ผ่านพ้นอุปสรรคถึงราบชัยท่านคิดสิ่งใดคือได้สมดังใจคิดผลสำเร็จสำเร็จได้ดังใจหมายเหล่าศัตรูคิดร้ายจงเสื่อมคลายความวุ่นวายจงสงบพบแต่ความสุขความเจริญนะครับวันนี้เดินทางกลับบ้านกลับจองกันนะครับก็ขอทางทุกท่านเราได้เดินทางโดยสวัสดิภาพทุกท่านในนามทางเจ้าภาพตังพระครูอมพรพร้อมด้วยญาติพี่น้องก็ขอขอบคุณกับบุญทักษาทุกท่านทุกคนเด้อครับ
ุ สา
อันนี้
ธุสาธุสาธ
ทางเจ้าของรถเนอร์ที่จะช่วยรับส่ง
ุ